ผู้ใหญ่นักวิชาการนักการเมืองที่อยู่เบื้องหลังก็คอยเอาแต่ยั่วยุและชี้นำความคิดผลิตกลุ่มเยาวชนใหม่ๆให้ออกมาต่อสู้เสี่ยงคุกเสี่ยงตารางแทนตัวเอง
นะครับการกระทำความผิดที่จับกุมง่ายที่สุดคือการกระทำความผิดเกี่ยวกับเรื่องของคอมพิวเตอร์ นะง่ายที่สุดเพราะพยานหลักฐานมันครบ นะครับมันปฏิเสธยากนะครับต่างจากคดีฆาตกรรมคดีอาชญากรรมอื่นๆที่ต้องมีประจักษ์พยานพยานหลักฐานพยานวัตถุ พยานแวดล้อมนะครับเพิ่มเติมแต่มันยาก นะครับแต่พรบคอมพิวเตอร์มันง่ายมันมีพยานหลักฐานครบมีกฎหมายระบุดำเนินคดีตามกฎหมายได้เลยปัจจุบันมีกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ขึ้นมาก็สามารถเป็นผู้ดำเนินการเกี่ยวกับข้อมูลข่าวสารของผู้กระทำความผิดได้ง่ายตอนนี้สิ่งที่เราเห็นในเชิงปรากฏการณ์ก็คือม็อบฝ่อม็อบอ่อนกำลังแต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเรียกว่าการจับปล่อย สาวผู้บงการนะ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว วี หก News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะเป็นเรื่องการเคลื่อนไหว นะครับของม็อบสามนิ้ว นะครับเพจลือเขาได้ทำสารคดีเรื่องนี้ขึ้นมาผมขออนุญาตมาขยายความและอธิบาย เชิงหลักวิชาการนะครับเขาอธิบายเชิงพฤติกรรมนะตัวแปรตามที่เกิดขึ้นผมจะมาอธิบายในเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองว่าทำไมสถานการณ์ม็อบคณะราษฎรจึงถูกลอยแพ ม็อบคณะราษฎรแกนนำต่างๆจึงฝ่อและมีการแฉกันเองเกิดขึ้น
การเรียกร้องทางการเมืองในแต่ละครั้งมีทั้งการขับไล่รัฐบาลไปจนถึงการตั้งเพดานข้อเรียกร้องให้ปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์จนเลยเถิดไปถึงการด่าทอจาบจ้วงดูหมิ่นหมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้ายและทำลายทรัพย์สินของบ้านเมือง ผ่านมากว่าสองปีปัจจุบันความเคลื่อนไหวของม็อบราษฎรแผ่วลงอย่างมาก มีแต่ขบวนการยิบย่อยที่ออกมาทำม็อบบ้างประปรายแต่มวลชนน้อยลงจนเหลือแค่หลักสิบจนหลายคนมองว่าน่าจะถึงจุดจบของการเคลื่อนไหวเรียกร้องบนท้องถนนแล้ว ในที่สุดผลจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญตัดสินว่าการเสนอข้อเรียกร้องสิบข้อในการปฏิรูปสถาบันของสามแกนนำคือนายอานนท์นำพาไม้พานุพงศ์และรุ้งปนัสยาเป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข การวินิจฉัยของศาลในครั้งนั้นทำให้ทุกอย่างสิ้นสุดและถือเป็นการปิดฉากการเคลื่อนไหวทางการเมืองของกลุ่มม็อบราษฎรลงเลยก็ว่าได้ และแม้ว่าการเคลื่อนไหวบนท้องถนนในรอบสองปีที่ผ่านมาได้จบลงแล้วแต่แกนนำหลายคนก็ต้องติดคุกติดตารางมีชนักติดหลังยาวเป็นหางว่าวหลายคนที่เป็นนิสิตนักศึกษาแทบจะหมดอนาคตทางการเรียนและหลายคนต้องติดคุกอยู่เป็นเวลาหลายเดือนเพราะก่อนหน้านี้ในระหว่างที่ถูกดำเนินคดีและได้รับการประกันตัวออกมาพวกเขากลับออกมาทำผิดซ้ำซากกลับมาขึ้นเวทีชุมนุมโจมตีกล่าวหาสถาบันอย่างต่อเนื่องจนถูกดำเนินคดีเพิ่มเติมและสุดท้ายศาลจึงไม่อนุญาตให้ประกันตัวทำให้แกนนำเหล่านี้ยังคงได้รับผลกระทบมาจนถึงปัจจุบันจากการกระทำผิดซ้ำซากของตัวเองโดยที่ศาลยังไม่ได้ตัดสินความผิดในคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองเลยจากข้อมูลที่เรารวบรวมมาได้ลองมาดูกันครับว่าแกนนำเหล่านี้ชีวิตในปัจจุบันเป็นอย่างไรกันบ้างเริ่มจากสถิติแกนนำที่ถูกดำเนินคดีสูงสุด สิบสอง เพนกวิน รุ้งปนัสยาไผ่ดาวดิน อานนท์นำพา เบญจาอาปัน ปัจจุบันแกนนำแถวหน้าเหล่านี้นอกจากต้องยุติบทบาทการเคลื่อนไหวลงแล้วพวกเขายังต้องเข้าเข้าออกออกในพื้นที่บ้านพักโรงพักศาลเรือนจำเวียนไปวนมาหลายรอบ และแม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีการปลุกระดมมวลชนด้วยสโลแกนปล่อยเพื่อนเรา แต่ก็ไม่แน่ใจว่าปัจจุบันกระแสเหล่านี้ยังคงเหนียวแน่นกันอยู่หรือเปล่าแถมแกนนำหลายคนก็เริ่มอิดออดที่จะออกมานำทัพเพราะแม้ว่าจะได้รับการประกันตัวหลายครั้งแต่ก็ไม่มีอะไรการันตีว่าจะไม่ถูกถอนประกันและต้องถูกคุมขังลากยาวในเรือนจำอีกนอกจากนี้เพนกวินและรุ้งปนัสยารวมถึงเบญจาอาปันก็จำเป็นต้องออกมาเพื่อเรียนให้จบการศึกษาทำให้ปัจจุบันแกนนำเหล่านี้ไม่มีใครกล้าขึ้นเวทีอีกแล้วเพราะเกรงว่าจะขัดต่อเงื่อนไขของศาลที่ได้ปล่อยตัวชั่วคราว ไม้พานุพงศ์ ปัจจุบันแม้ว่าไม้พานุพงศ์จะได้รับอนุญาตให้ประกันตัวแต่ก็ต้องใช้ชีวิตอยู่ในเงื่อนไขมากมายทั้งการห้ามทำกิจกรรมที่กระทบต่อสถาบันและก่อความวุ่นวายแก่บ้านเมือง ห้ามออกจากบ้านหลังหกโมงเย็นถึงตีห้ายกเว้นแต่เพื่อการรักษาพยาบาลหรือมีเหตุจำเป็นอื่นโดยได้รับอนุญาตจากศาลและห้ามเดินทางออกนอกราชอาณาจักรจนกว่าศาลจะมีคำสั่งเป็นอย่างอื่น สำหรับตะวันสมาชิกกลุ่มม็อบทะลุวัง ศาลอาญาได้มีคำสั่งเพิกถอนการประกันตัวในคดีดูหมิ่นแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์จนทำให้ตะวันต้องกลับเข้าเรือนจำอีกครั้ง นี่เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่เยาวชนคนรุ่นใหม่ถูกผู้ใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังเอาคำว่าอุดมการณ์มาหลอกใช้ให้ติดคุกติดตารางแทนอย่างโดดเดี่ยวโดยไม่ได้รับการเหลียวแล แอมมี่นับตั้งแต่ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีวางเพลิงเผาพระบรมฉายาลักษณ์หน้าเรือนจำคลองเปรมนอกจากถูกคุมขังดำเนินคดีแล้วการถูกจับกุมของแอมมี่ยังเป็นจุดเริ่มต้นของการแฉกันเองในเรื่องการหักหลังภายในม็อบจนในระยะหลังแอมมี่ก็ตัดสินใจออกมาร่วมแฉเบื้องหลังม็อบด้วยจนต้องแตกหักกับกลุ่มเพื่อนซี้ที่เป็นท่อน้ำเลี้ยงของม็อบและแอมมี่เองในเวลานี้ก็ดูเหมือนจะถอดใจและรู้สึกตัวว่าโดนหลอกให้ออกมาต่อสู้โดยไม่ได้รับอะไรเลยมีเพียงนักการเมืองเท่านั้นที่ได้ประโยชน์และปล่อยให้แกนนำเป็นโล่รับโทษแทนแถมแอมมี่ยังได้ออกมาโพสต์ให้ข้อมูลด้วยว่ามีพรรคการเมืองพรรคหนึ่งสนับสนุนการเงินให้กับการชุมนุมทางการเมือง จตุพรแซ่อึ้งหรือนิวแกนนำบุรีรัมย์ปลดแอกที่เคยแต่งตัวและเดินล้อเลียนพระราชินีในการชุมนุมที่ถนนสีลมปลายปี หกสาม และถูกดำเนินคดีทางการเมือง หก คดีรวมถึงมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ปัจจุบันนิวตกงานมาปีกว่าซึ่งเขาก็พยายามหางานไปสมัครตามที่ต่างๆแต่ก็ได้รับการปฏิเสธเพราะยังมีคดีติดตัวทำให้เขาต้องอยู่อย่างอดๆอยากๆทั้งยังเป็นหนี้ธนาคารไหนจะต้องเดินทางจากบุรีรัมย์เข้ากรุงเทพเป็นว่าเล่นเพื่อเซ็นเอกสารเกี่ยวกับคดีความจนสุดท้ายก็นำมาซึ่งปัญหาสุขภาพซึ่งนิวยอมรับในตอนท้ายนะครับว่ารู้สึกเหน็ดเหนื่อยกับชีวิตมาก จัสตินหนึ่งในแกนนำกลุ่มราษฎรที่ถูกดำเนินคดียาวเป็นหางว่าวปัจจุบันจัสตินยุติการเคลื่อนไหวทางการเมืองและต้องเร่หาเงินใช้หนี้รวมถึงต้องเดินทางจากบ้านไปศาลแทบทุกวันเพื่อสืบพยานในคดีความต่างๆที่เป็นผลมาจากการทำผิดกฎหมายในการเคลื่อนไหวทางการเมืองการมาศาลของจัสตินนั้นเป็นไปอย่างโดดเดี่ยวไม่ได้รับความสนใจเหลียวแลจากกลุ่มมวลชนหรือนักการเมืองบางพรรคที่เคยออกมาสนับสนุนการชุมนุมประท้วงเลยซึ่งอาจเป็นเพราะว่าระยะหลังที่จัสตินยุติบทบาทแกนนำม็อบราษฎรก็ไม่ได้เป็นกระแสไม่ได้รับความสนใจเท่ากลุ่มของอานนท์ไม้ไผ่เบญจาและรุ้งจึงยิ่งสะท้อนให้เห็นชัดเจนว่าที่บรรดาแกนนำมักกล่าวว่าคนเท่ากันจึงไม่เป็นความจริงเพราะว่าอดีตแกนนำบางคนพอไม่ได้ร่วมอุดมการณ์ด้วยแล้วก็ไม่ได้รับความสนใจและการช่วยเหลือเลย และนี่ก็คือชีวิตในปัจจุบันของบรรดาแกนนำม็อบเรียกร้องประชาธิปไตยที่ต่างก็ต้องเผชิญกับความทุกข์ยากลำบากหมดสิ้นชีวิตที่เป็นปกติสุขส่วนหนึ่งก็มาจากการละเมิดกฎหมายและการทำผิดซ้ำซากของตัวเอง และขณะที่เยาวชนคนรุ่นใหม่ที่ถูกเชิดขึ้นมาให้เปิดหน้าชนจนทำผิดติดคุกติดตารางต้องต่อสู้คดีตามลำพังและกำลังถูกลอยแพอย่างโดดเดี่ยว พวกผู้ใหญ่นักวิชาการนักการเมืองที่อยู่เบื้องหลังก็คอยเอาแต่ยั่วยุและชี้นำความคิดผลิตกลุ่มเยาวชนใหม่ๆให้ออกมาต่อสู้เสี่ยงคุกเสี่ยงตารางแทนตัวเองโดยไม่เคยออกมาแบกรับความทุกข์ร้อนที่จะเกิดขึ้นในอนาคตของเด็กๆเหล่านี้เลย สุดท้ายการต่อสู้ที่อ้างว่าเพื่อความเท่าเทียมก็เป็นได้แค่ความเห็นแก่ตัวอย่างอำมหิตของพวกผู้ใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังที่คอยหลอกให้เด็กออกมาเดินตามฝันตามอุดมการณ์ที่อุปโลกขึ้นเพียงเพื่อผลประโยชน์ของคนแค่บางกลุ่มที่ต้องแลกมาด้วยอนาคตของเด็กและเยาวชนอีกเป็นจำนวนมาก
ในเชิงปรากฏการณ์นะครับหากนำมาวิเคราะห์นะครับคงเห็นว่าม็อบคณะราษฎรชื่อแกนนำต่างๆโดนคดีมากมายเลยถูกจับปล่อยจับปล่อยมาโดยตลอดนะครับประชาชนในระยะแรกก็แสดงความไม่พอใจกับการปล่อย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 จับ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 แล้วก็ปล่อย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  นะครับที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญได้มีการพิพากษาว่าการดำเนินการของคณะราษฎรดังกล่าวเกี่ยวข้องกับการล้มล้างเปลี่ยนแปลงการปกครอง นะครับเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขทราบว่าตอนนี้ก็ถูกได้ดำเนินคดีอาญาตามมาตราหนึ่งสิบสามกบฏในราชอาณาจักรมีโทษประหารชีวิตและก็โทษสูงสุดจำคุกตลอดชีวิตนะครับนี่สิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นแต่ประเด็นที่น่าสนใจแกนนำนะที่มีการเคลื่อนไหว นะครับพรรคการเมืองที่มีการเคลื่อนไหวตอนนี้กลุ่มม็อบต่างๆเริ่มรู้ว่าเขากำลังตกเป็นเครื่องมือนักร้องนักแสดงดารา นะครับนักเคลื่อนไหวที่ใช้วาทกรรมนะฮะของกลุ่มพวกเขาว่าเป็นนักกิจกรรม ไปไปมามาตอนนี้ทำไมกลายเป็นผู้ต้องหา นะครับล้มล้างการปกครองกลายเป็นกลุ่มขบวนการที่ถูกเรียกว่าขบวนการล้มเจ้าไปเสียแล้วจากปฏิรูป กลายเป็นขบวนการ ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับผมอธิบายหลัก เชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองให้ฟังย้ำหุ้นส่วนอีกครั้งหนึ่งกลยุทธ์ที่กำลังเกิดเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้เขาเรียกว่าจับปล่อยสาวผู้บงการมันมีชื่อของมันมันชื่ออย่างเดียวผมพูดภาษาง่ายๆจับปล่อยสาวผู้บงการ นะครับพอมีการจับปล่อยเรื่อยๆในระยะแรกคนก็ไม่พอใจประชาชนที่จงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ก็แสดงความไม่พอใจมันเกิดอะไรขึ้นโวยวายอาละวาดกันด่ากันศาลปล่อยอีกแล้วศาลปล่อยอีกแล้วม็อบที่ผ่านมาแกนนำโอ้ศาลมีความเมตตารู้จิตใจของประชาชน นะ ให้การสนับสนุนการเคลื่อนไหวจึงปล่อยพวกเขามาหลายต่อหลายครั้ง ปรากฏว่าโดนคดีกันไป สิบยี่สิบ คดี คราวนี้อ่วมอรไทยนะครับศาลเอาเข้าคุกลากกันไปยาวๆแล้วก็ปล่อยมาอีกครั้ง ในแข็งย่อมมีอ่อนในอ่อนย่อมมีแข็งในดีย่อมมีเสียในเสียย่อมมีดี นะครับสุดท้ายสาวเข้าผู้บงการผู้บงการคนหนึ่งที่เกี่ยวข้องไม่ได้โดนทางตรงแต่โดนทางอ้อมปรากฏว่าชื่อวัฒนาปายนู่นนะ โดนคดีบ้านเอื้ออาทรโดนไปห้าสิบปี นะครับม็อบอ่อนยวบเลย แนวร่วม คนเคลื่อนไหว ผู้ที่ประสานงาน ทิ้งเลยทิ้งกระบวนเลย เป็นที่มาของการลอยแพพอลอยแพเสร็จสิ่งที่ตามมาคืออะไรแฉกันเองของม็อบ ม็อบก็เข้าสู่กระบวนการแฉกันเองตอนแรกจำได้ไหมฮะ เอาทูตต่างประเทศมายืนเวลาคดีเอาทูตต่างประเทศไปเชิญทูตต่างประเทศมาพอวัฒนาเรียบร้อยโรงเรียนจีนทูตต่างประเทศหายเกลี้ยงเลยเพราะคนประสานงานไม่เอาด้วย พอเป็นอย่างนั้นขึ้นมาเรื่องของเงิน ก็ถูกแฉถูกเล่นงานกันเองนะครับและคนที่ได้ประโยชน์จากการเคลื่อนไหวของ กลุ่ม ม็อบที่เกิดขึ้นกลับกลายเป็นนักการเมืองและพรรคการเมืองในที่สุดอย่างที่ผมเรียนไว้ นะครับตอนนี้ทุกอย่างมันได้เห็นเชิงประจักษ์มากขึ้นเขาใช้หลักที่ผ่านมาคือการปลูกฝังทางความคิดเห็นไหมฮะ ผิดถูกเขาปลูกฝังครอบงำทางความคิดจนกลายเป็นอุดมการณ์จัดการชุมนุมโดยสงบนะครับการจราจร และเข้าสู่กระบวนการก่อการร้าย วิธีการปรับกลยุทธ์ในการเล่นงานคนเหล่านี้ จะปล่อย สาวผู้บงการและต้องจบในเกมสุดท้ายตอนนี้แค่จับปล่อยสาวผู้บงการเฉยๆนะครับก็เรียกว่าระส่ำระสายแต่ใช้เวลานานไหมนานเท่าไหร่สองปีเห็นไหมแต่ยังคงมีการเคลื่อนไหวมีแต่กำลังอ่อนลง เดินจาก สี่ห้า คนก็มีการเคลื่อนไหวใช้สื่อไปเคลื่อนไหวโน่นนี่นั่นไลฟ์ ยิ่งไลฟ์แบบนั้นยิ่งดี เพราะการกระทำความผิดทางคอมพิวเตอร์ มันเห็นชัด นะครับและสามารถเอาผิดได้ง่ายตำรวจจับกุมง่ายๆผู้ต้องหาไม่ต้องไปหาพยานหลักฐานมาจากไหน ไปเอาพยานหลักฐานมาจากที่พวกเขาไลฟ์สดกันเองนี่แหละนะมาเป็นพยานหลักฐานเอาผิดดำเนินคดีตามกฎหมายทั้งมาตราหนึ่งหนึ่งหก หนึ่งหนึ่งสามมาตราหนึ่งสอง เรียบเลยตำรวจใช้วิธีนี้เอาพยานหลักฐานจากส่วนนี้จากนั้น ใช้คำสั่งของศาลยึดอายัดทรัพย์มาทำการตรวจสอบย้อนหลังใครเป็นแอดมินดำเนินคดีตามกฎหมายหมด นะครับนี่คือการกระทำความผิดทางพรบคอมพิวเตอร์มันง่าย นะครับบางคนว่าปล่อยออกมาทำไมมันก็มาไลฟ์สดยิ่งไลฟ์สดยิ่งเอาผิดง่าย นะครับการกระทำความผิดที่จับกุมง่ายที่สุดคือการกระทำความผิดเกี่ยวกับเรื่องของคอมพิวเตอร์ นะง่ายที่สุดเพราะพยานหลักฐานมันครบ นะครับมันปฏิเสธยากนะครับต่างจากคดีฆาตกรรมคดีอาชญากรรมอื่นๆที่ต้องมีประจักษ์พยานพยานหลักฐานพยานวัตถุ พยานแวดล้อมนะครับเพิ่มเติมแต่มันยาก นะครับแต่พรบคอมพิวเตอร์มันง่ายมันมีพยานหลักฐานครบมีกฎหมายระบุดำเนินคดีตามกฎหมายได้เลยปัจจุบันมีกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ขึ้นมาก็สามารถเป็นผู้ดำเนินการเกี่ยวกับข้อมูลข่าวสารของผู้กระทำความผิดได้ง่ายตอนนี้สิ่งที่เราเห็นในเชิงปรากฏการณ์ก็คือม็อบฝ่อม็อบอ่อนกำลังแต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเรียกว่าการจับปล่อย สาวผู้บงการนั่นเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพงเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่มิใช่ทาสเขา ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พี่เลือดเนื้อแลกเอา รบรบรบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยให้พวกเราแต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อน แน่นอนเนื้อและเลือดพี่ไป เพราะฉะนั้นเราควรยินดีในความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะอยากเห็น อยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบั่น ก่อนนั้นเคยแตกฉานสร้างเส้น แม้กระทั่งยังรวมใจ ช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็นบัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดพอง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกลชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน